คฤหาสน์ของเขาอยู่
เอาไงดีอะตัว ทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปหาพี่ยิ้มก่อน ตอนนี้มีตัวอะไรไม่รู้นะคะ บุกอาณาจักรของเราแล้ว ตัว เป็นยังไงบ้าง
วันนี้เราอยู่กับ
อาณาจักรOzแล้วก็บ่อบ่องูมรณะ
วันนี้เราอยู่กับ แบกระดินครับ
ฮะ
แบกระดินผม
แบกระเด็น
ผม
คู่แข่งแบกิว
แบกระดิน
เรากำลังจะล้างบ่อ
เจองูเกงกอง
เรากำลังจะเล่นนะ
ไอ้
เขาให้
งูแกงกองเต็มบ่อเลยขั้นต่ำต้องมีประมาณสิบ
มาเป็นครอบครัว
อุ้ยอุ้ย
เกือบสิบตัว
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นนั่นหนึ่งตัวนับอ่ะนับอ่ะหนึ่ง
ว่างวดนี้มาแน่
เฮ้ยนี่ไงตัวที่สอง
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
วันนี้มาแน่
นี่คือตัวที่สองนะคะทุกคน
ตัวใหญ่ไหมอะ
นี่คือตัวที่สองค่ะตัว
มาไหล
โดนงูเขาเรียกอะไรโดนงูยึดแล้ว
แล้ว แล้วคลิปนี้ออกไปนี่ก็จะมีคนมาเที่ยวอาณาจักรแล้วปะวะ
คนที่เขารักสัตว์เขาก็มี
อ๋อ
อ๋อมีการใกล้ชิดกับสัตว์เหรอครับ
ใช่
โอ้ยยี่แนวใหม่นะเนี่ย
ที่ไล่ผมเปิดสวนสัตว์ด้วยโอ้ยเหลือยและนี่เราพาทุกคนมาดูเรียกว่าบ้านมันเลยดีกว่าเรียกว่าบ้านของเขาคฤหาสน์ของเขา
เดี๋ยวมันจะมายึดอาณาจักรเราไม่ได้นะตัว
คฤหาสน์ของเขาอยู่ตรงนี้คฤหาสน์ของเขาอยู่
ร้องยังหมา
และที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ก็คือคฤหาสน์เขาวันนี้แบกิวมามาเองครับ
จะมาพิชิตใช่ไหม
แบกิวเขาจะเป็นคนจับให้นี่มาดูกันโอ้ย
ไหนไหน
ไอ้เหี้ยตะกร้าดิอ่ะไอ้สัตว์
เฮียผมไม่มาตรงสี่หลุมห้า
Hello, motherfucker.
มีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกรีดทำไมเนี่ย
นะ
กรีดทำไมนะคะ
ตกตกตกใจไว้ก่อน
จะ
เจ้ายังไงก็มันดีเนี่ยทุกคน
ตัวเอาไงดีวะรวมหัวดิ
จับจับไหม
โหเรียกผู้ชีพ
เรียกกู้ภัย
เรียกกู้ภัย
หนึ่งหกหกเก้า
ได้
ให้เขามาจับงูเราบอกแล้วเรา
พี่น้องเนี่ยลงไปดีกว่า
พี่น้องลงไปหน่อยดิเอางี้เดี๋ยวเรา
แต่ว่ามันเป็นงูที่ไม่มีอันตรายพี่มันเป็น
ไม่รู้ไอ้เหี้ยคือชื่อว่างูไอ้เหี้ยมีพิษหมดแหละ
ไม่รู้ เราขอดน้ำให้แห้งดีกว่า
ใช่
แล้วค่อยหาที่คีบมาคีบมันออก
อ่า
เออเอางี้
ได้
เดี๋ยวพี่ที่คีบทำยังก็มันอยู่แค่คีบ
เซฟสุด
ใช่
ง่ายๆ
เฮ้ยอย่างน้อยอ่ะน้ำแห้งเราก็ยังวิ่งได้นะเว้ย
ใช่เนี่ย
ถุงถุงพลาสติกถุงพลาสติก
มันน่าจะโดนเครื่องดูดไปเร็วๆนี้
อุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไม่ต้อง
เราลองเอาขึ้นมาสักตัวไหมเอาไงดีอะตัวทุกคน
ปล่อยให้ไหลไป
เร็วเร็วเร็วตัว
กัดขา อากูกัดขา
อันนั้นมันฝีมึง ตัวรองเท้า
เฮ้ยมีคนเจอรองเท้ามึงว่ะ
ตัว
ใครไอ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 คนบ้าเจอกูแน่ เจอกูแน่ หากูมีชีวิตอยู่เขา
กลัวไหม
ปีมาแสง
เออปีงูใหญ่เว้ย
ปีงูเว้ย
เออ
จะกลัวงูได้ไงวะ อะโธ
เฮ้ยเขาบอกว่ามันมีพิษนะ
จริงเหรอ
เออ
ใครบอก
มันมันทำให้ทำทำกัดเรา มันทำให้เราชา
ขาไม่รู้สึกเลย
ขาขวาชายัง ชายัง
พี่
ชาแล้ว
เออ
ขาซ้ายอ่ะ
แสดงว่าน่าจะโดนกัดแล้วแหละ
ตัว
น่าจะโดนแล้วแหละ ใส่ไฟใส่ไฟ ใส่ไฟ เดี๋ยวเอายังไงดีเนี่ยเรามาวางแผนในร่มก่อนมา
ไม่ไม่โดนกัดนะแข้งนะ
มึงดูปากกูไว้นะ
ที่มันอยู่บนบกไงแล้ว
มือมันอยู่เต็มนี่เลยเอายังไงก็มันดีอะทุกคน
ดูดเลยเอาอย่างงี้โอ้โหหน้ากูวอกไปไหนเนี่ยเอาอย่างงี้เดี๋ยวเราต้องเร่งดูดน้ำให้ได้เร็วที่สุดให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะตักมันขึ้นไป
อ่า อ่า
แล้วก็ให้มันขึ้นบก
อันนี้เดี๋ยวตักเดี๋ยวหากระป๋องมาตักรวมไว้
เออ
ให้ทุกคนได้เห็นไงเดี๋ยวจัดการเองผัดเผ็ดงู
ผัดเป็ดงูดูดิ
อะไรต้มเป็ด
มันว่ายกันนี่เห็นว่าสามตัวนู้นมันว่ายมาอีกแล้ว
ไอ้ กูจะแดกมึงไอ้สัตว์
Three hours later.
ตัว
โอ้
ที่เขาเคยบอกว่าโบราณอ่ะงูอ่ะแพ้เชือกกล้วย
คนโบราณ ถูกต้อง
ตัวว่าจริงไหม
เขาบอกว่างูน่ะมันแพ้กระชาย
เออ ฮะ
ใส่กระชายเข้าไปเยอะๆ
เหรอ
เออ
อ๋อพริกพริกไทยอ่อนหน่อยไหม
กบกิน เออเยี่ยมเลย
ต้องเอ่อแล้วก็ยี่หร่าหน่อย
ใช่ร้อนแรงสุดๆแพ้มากเลยจริงงูแพ้
อุ้ยแพ้มากเลยอ่ะ แล้วแล้วไอ้พริกแกงนี่ต้องเป็นไง
เออต้องเป็นพริกแกงใต้นะ
พริกแกงใต้จะเผ็ดมาก
เนื้องูนี่สับเอาสับ
<laughs> แดกเลยเฮีย
เอางี้ดีกว่าขอเขาขอได้ไหมลองดู
เขาขอได้ไหมไปทำหน้ามึงให้ไม่ว่าก่อน
มันคือครีมกันแดดโอ้ยมันคือครีมกันแดดตัว
ฮะ
เอาเชือกกล้วยมาเขาอยากรู้
ได้ก็เดี๋ยวจับขึ้นมาไง
รอดูค่ะทุกคนโดย
Five minutes later.
เฮ้ยตัว
ช่วยด้วย
ตัวทำอะไรอ่ะ
อาจังจังจังช่วยด้วย
อย่าทำน้องเจ็บเด้อเดี๋ยว
ไม่เจ็บไม่เจ็บเนี่ยยังดีดีอยู่เลย
เดี๋ยวเอาไปปล่อยในคลองได้ไหมคลองข้างๆอ่ะ
เฮ้ยตัวได้แล้วเหรอ
ตัวที่หนึ่ง
เฮ้ยไหนดูโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวป่าปะ
เดี๋ยวไปให้ยายดูนี่นะคะ โอเคป่ะตัวแรก อุ้ยพี่ยิ้มแม่งโคตรใจกล้าเลยอ่ะ
งูตัวเจ้ากระเจียวไอ้พี่หน่องไปกลัวอะไรวะ
ลากไปลากไปที่แห้ง ที่แห้งเราสู้
โอ้ โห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 แรงว่ะเฮ้ยแม่งมาไข่ไว้ในนี้แน่เลย
โอ้โห เออนี่ไงนี่ไงตัวเล็ก
ใช่เหรอโอ้ยเนี่ย
ตัวตัว
ตัวนี้ตายแล้วพี่หน่อง
ตัวเอาใส่ใส่
ตายแล้ว
รับไป
กระป๋องไว้ดินี่นี่ทุกคนตัวน้อยเห็นไหม เนี่ย
เนี่ยในกอเนี้ย
เนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยเนี่ยมันกำลังจะหนีแล้วเนี่ย
อ๋อตรงนี้ขึ้นมาเกยนี่แล้ว
เกยแล้วเนี่ยแต่แต่ตัวน้ำมันเยอะนะ
เอา ใช่อะดิ
ขอดน้ำออกอีกหน่อยไหม
ใหญ่ไหม
ตักมาเลยตักมาใส่ป๋องหนู
มึงตั้งมึงต้องมีสติดิ
ตัก โอ้ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ตัว ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แล้วกูโดด
ไล่มาหนูไล่มานี่ไง นั่นไงนั่นไง
ไอสัตว์เมื่อวานดูหนังฝรั่งมันวิ่งใส่คนเลยนะ
เอาให้ให้มันไปตรงแห้งๆตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย
ยี่อย่างดุเลยนั่นน่ะ
โอ้โห
ใจเย็นลูกใจเย็น
อ่ะ
อ่าใส่ป๋อง
พี่ใจเย็นๆนะมันจะ
ปองมา เย็นไว้นะลูกนะ
อ่ะตัวที่สองค่ะทุกคน
เย่
โอ้ย
เย่
นับได้เจ็ดทำไมเพิ่งได้สองเองวะ
ยอดเลยอ่ะ
Meanwhile.
นั่นน่ะเห็นป่ะเห็นแก่ๆนะป่ะ
เชือกกล้วยคืออันนี้พี่ นี่
แห้งๆนั่นแหละเชือกกล้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ไงนี่ไงเนี่ย
อ่ะดึงไปปึ๊บ อ่ะไอ้เหี้ยแกงเหยือกกล้วยฮะ
<laughs> พี่จัดให้หน่อยดิ
เห็นไหมล่ะมันเหนียวขนาดไหน
เออ เออ มาคำพิสูจน์แรกเขาบอกว่างูกลัว
ใส่คือเชือกกล้วย
เชือกกล้วยจริงหรือเปล่า
มันจะ มันจะมันจะโดดขึ้นมาที่เชือกกล้วยแล้วล่วงไปที่พี่หรือเปล่า
ไม่เห็นเป็นเหี้ยอะไรเลยกูไม่เห็นทุรนทุรายเลยเลย
มันจะกระจีหรือเปล่า ทดลองไปในตัว
ฟางไอ้ไอ้ฟางเดินไปไหนเนี่ย
ดู
เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
อาเป่าปี่อะเรียกงูอะ <laughs> เปิด Google ให้หน่อย
เออถ่ายรูป
ว่ามันคืองูอะไร
ไอ้เหี้ยอันนั้นมีพิษแล้วนะ
ไหน
งูแสงอาทิตย์
ไหนไหน
ที่แต่น้องก็สวยดีนะ
A little longer than a few minutes later.
เอาละจ้ะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเราก็ได้สระว่ายน้ำสวยๆกลับมาเหมือนเดิมแล้วน้ำใสกิ๊กแบบมองเห็นตัวงูเลยครับเดี๋ยวเราจะปล่อยงูกลับไปที่เดิมนะ
พ่อมึงใช่สัตว์
พี่โบก็อยู่นี่เสร็จแล้วนี่น้ำใสปิ้งเลยไหม โน่น
เห็นไหมเด็กๆก็สนุกกันนะ
ว้า เป็นสไลเดอร์สำหรับเด็กว้า น้ำเริ่มเยอะแล้วน้ำเริ่มเยอะแล้วได้แล้วเออโอ้โห
เออเออเออ
โอ้โหเรียบร้อยตรงนี้เรียบร้อยไปได้ด้วยดี
ใช่แล้วค่ะ
ไม่มีงูไม่มีอะไรจะพาไปดูงู
มาเที่ยวกันได้นะทุกคนไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะจ๊ะ
เออเพราะว่าสระถ้าเราล้างเราเราล้างตลอด
ทำความสะอาด ใช่
แต่ว่าที่นั่นอ่ะเพราะว่าฝนมันตกมาลงมาไงงูก็เลยลงด้วย
ลูกเอิงลูกออสเต็มเลยไง
ใช่มันมีลูกออสเขาก็เลยงูมันก็เลยลงมากินลูกออสเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูงูแบบ ใกล้ชิดเลยตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเราจับได้แค่สี่ตัว แต่แม่งแหกคุกไปตัวหนึ่งอะไม่รู้แม่งไปไหนเนี่ย เฮียแม่งแน่นอนจริงๆเดี๋ยวจะเอามันไปปล่อยด้วยเราจะไม่อ้า <laughs> ไปสืบมาแล้วว่างูตรงเนี้ยคืองูอะไรมันคือ ชื่อของมันคืองูปลิงเออ เป็นงูมีพิษอ่อนๆเขาบอกว่าพิษมันไม่ไม่มีผลกระทบต่อมนุษย์เขาว่าอย่างนั้นนะแต่เราก็ไม่อยากจะให้มันกัดหรอกมันก็คงจะไปกัดพวกกบพวกเขียดอะไรให้มันชาให้มันเอ๋อให้มันตายแล้วก็กินเป็นอาหารมันก็คือห่วงโซ่อาหารนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามันไปปล่อยแถวๆนี้แหละเดี๋ยวมันก็คงกลับมาที่เดิมแหละจำหน้ามันได้ แต่ก่อนนะครับน้องมันก็โผล่มาไอตัวเนี้ยจำหน้ามันได้อยู่
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปปล่อยก่อนให้ทุกคนได้เห็นว่าเราเอาไปปล่อยจริงไป
เสร็จแล้วจ้าทุกคนงูก็ยังไม่ได้ปล่อยเลย ตอนนี้คือแบบบ่อน้ำใหม่สะอาดมาก มีสมาชิกมาเล่นน้ำเพิ่มไงนี่ไงค่ะทุกคน
อะไรอ่ะ
เห็นไหมตอนนี้นะคะบ่อคือแบบน้ำใสมากอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ น้ำใสมาก
<laughs> ออกจากบ้าน
สนุกสนานค่ะบ่อสะอาดแล้ว
Fifteen minutes later.
คลิปนี้จะสมบูรณ์แบบไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ปล่อยเจ้า
เจ้างู
น้องงูปิงเขาชื่องูปิงนะ
สรุป ได้สามตัวใช่ไหม
จริงๆได้มาสี่
มันหายไปตัวหนึ่ง
แหกคุกเอาไปหนึ่ง
เป็นงูมีพิษไหม
มีพิษอ่อนๆไม่เป็นอะไรกับมนุษย์
อืม
อืม ไปนู่นเลยไปเดินไปทางนู้นกัน
ป่ะ
จริงๆมันมันเป็นเรื่องปกติอะ เนาะอยู่ป่าอยู่สวนอยู่อะไรอย่างงี้มันก็ต้องมีงูมีอะไรแต่เราเราก็ไม่ได้ฆ่าเขาทำร้ายเขาไงเพราะว่ามันก็คือ
อืม ต่างคนต่างอยู่
เขาเรียกห่วงโซ่อาหารวงจรชีวิตอะ
อืม
เป็นคนดี มีค่าของสังคม
ไปหนูไปลูกไปดูนะ ไปลูกไป เอาละ บายบาย ว่างๆก็ลงไปเล่นน้ำใหม่นะ
ไปไปเร็ว
โอเคเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับกับ อี พี นี้ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกัน
เอาเป็นว่านะคะตอนนี้บ่อก็สะอาดแล้วแล้วก็เราก็ทำความสะอาดอยู่เป็นประจำนะคะเรื่อยๆกลับมาก็ล้างกลับมาก็ล้างเพราะเราก็เล่นกัน่เองสำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ใช
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะใครอยากจะมาเที่ยวก็ได้นะคะกับความใกล้ชิดธรรมชาติอาณาจักรออสบ้านไร่เขาปลาแปบค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จำชื่อให้แม่น สวัสดีครับ